โพสต์นี้ฮะ นี่ทรัมป์ก็แชร์เมื่อวานนี้นะ เป็นแนวคิดของ น่าจะเป็นคนแนวคิดเดียวกับเขาแหละครับ ที่บอกว่าคงเป็นชัยชนะ ที่มัน คงจะดีพอสมควรนะ ถ้ามันเกิดขึ้น ดูอย่าง คอมมิวนิสต์ 2 ทศวรรษในเวเนซุเอลา แล้วก็ระบอบ รัฐอิสลามในอิหร่าน 5 ทศวรรษ แล้วก็ระบอบคาสโตรเกือบ 7 ทศวรรษในคิวบา ถ้าทั้งหมดนี้ จบลงได้ในปีนี้ โอ้โห มันน่าจะสุดยอด ทรัมป์ก็แชร์อีก แบบนี้มันสะท้อนด้วยไหมครับอาจารย์ว่า เขาก็คงอยากทำตามแผนนี้เหมือนกันครับ
ครับคือในกรณีของอิหร่านนะฮะกรณีของคิวบาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันเป็นเขตอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา มันอยู่ที่อเมริกาใต้ละตินอเมริกาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ประเทศพวกนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนหลังเนี่ย จริงๆแล้ว มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ไอ้Monroe Doctrine แล้วนะฮะแล้วทรัมป์ก็พยายามจะกลับมาใช้อีก
ครับ
นะครับอันนั้นก็เป็นอีกบริบทหนึ่งนะฮะแต่กรณีของอิหร่านเนี่ย
ครับ
มันคือนโยบายเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่หลังสงครามเย็นอยู่แล้ว นะฮะคือสหรัฐอเมริกาเนี่ย ด้วยความที่ตัวเองหลังสงครามเย็นขึ้นมาเป็นมหาอำนาจหนึ่งเดียวนะธรรมชาติของมหาอำนาจหนึ่งเดียวก็คือต้องทำทุกทางในการที่จะทำให้จักรวรรดิตัวเองเนี่ยอยู่ได้นานที่สุด นะครับแต่ว่าอุปสรรคปัญหาอันหนึ่งหลังสงครามเย็นที่สหรัฐอเมริกามองเห็น ก็คือเรื่องของ rogue state เรื่องของรัฐเกกเมเรกเกเรรัฐที่สหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นะฮะพวกนี้เนี่ยเราก็ตอนนั้นยุคนั้นเนี่ยเราก็คงจะได้ยินได้ฟังมีอิรักมีเกาหลีเหนือ นะรวมถึงน่าจะเป็นอิหร่านด้วยนะฮะเป็นพวก
ครับ
rogue state ทั้งหลายนะครับ หลังสงครามอิรักปี 2003 เนี่ยผมคิดว่า มันมีความชัดเจนในเชิงนโยบายระดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ที่เขาต้องการที่จะไปโค่นล้มเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในซีเรียต่อ ในลิเบียต่อ นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดมาจบลงที่ประเทศอิหร่าน นะอันนี้ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่ปิดลับนะมันเปิดเผยออกมา ในช่วงหลังนะเพียงแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเนื่องมาจากว่า สหรัฐอเมริกาต้องไปติดหล่มอยู่ในประเทศอิรักหลังสงครามอิรักปี 2003 เนี่ย เราเห็นชัดเจนว่า สหรัฐอเมริกาต้องหมกมุ่นอยู่กับสงครามกลางเมืองในประเทศอิรักนะฮะ ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรต่อได้นะเพราะฉะนั้นในกรณีของซีเรียในลิเบียอะไรต่างๆเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นในภายหลังโอ้หลังจากนั้นยาวนานหลายปีนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่พยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในประเทศอิหร่านเนี่ยมันเป็นความ ตั้งใจมัน มีเป้าหมายมาตั้งนานแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าสถานการณ์บรรยากาศทางการเมืองเนี่ยมันยังไม่เอื้อประโยชน์นะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยผมก็เชื่อนะว่า ในมุมมองของอิสราเอลที่พยายามที่จะอธิบายให้กับสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาพยายามที่จะบอกว่าอิหร่านขณะนี้เป็นอิหร่านที่มันอ่อนแออย่างที่ไม่เคยอ่อนแออย่างนี้มาก่อน นะครับเพราะว่าอะไรครับ เกิดปัญหายุ่งเหยิง ในการเมืองภายในมีการชุมนุมประท้วงมีคนที่เห็นต่างจากรัฐมีความพยายามที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองเนี่ยเยอะมากเลยในประเทศอิหร่านนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยในระดับภูมิภาคเนี่ยพันธมิตรของอิหร่านที่เป็นกำแพงคอยขวางกั้นอิทธิพลของสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยก็อ่อนแอลงไปเยอะมากนะถึงแม้ว่าจะยังอยู่เนี่ยแต่ว่าคงทำอะไรไม่ได้ละ นะครับอิหร่านกำลังอยู่ในช่วงที่อ่อนแอมากเพราะฉะนั้นใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ในการเปลี่ยนระบอบการปกครอง นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาได้ขีดเส้น แดงเอาไว้
ครับ
บอกว่าหากว่า รัฐบาลของอิหร่านใช้กำลังกับประชาชนเมื่อใด นะฮะคนตาย ก็ถึงเวลาเป็นการเริ่มต้นของปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาในการที่จะเข้ามาโจมตี ประเทศอิหร่าน
ครับ
นะฮะ เมื่อวานสื่อนี้ก็ทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเฮ้ยไอ้เส้นแดงอันนั้นเนี่ยมันข้ามไปละ
ถูกข้ามมาแล้ว
เกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังพิจารณากันอยู่
ครับ
นะว่าจะใช้มาตรการอะไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาประเมินกันนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนี้นะแต่ว่าสิ่งที่ผมพยายามที่จะอธิบายก็คือว่า อิสราเอลเป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อความเข้าใจเรื่องของความมั่นคงในภูมิภาคตะวันออกกลาง ของสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่าอิสราเอลเนี่ย เขาไม่ดำเนินการเองในการที่จะจัดการกับประเทศอิหร่าน ถึงแม้เขาจะดำเนินการเองเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
เขาดำเนินการเพื่อที่จะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วม ในการที่จะจัดการกับประเทศอิหร่านนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
ครับ
ใน บรรยากาศการเมือง ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมคิดว่าการตัดสินใจของสหรัฐอเมริกาสำคัญสุดสหรัฐอเมริกาจะเชื่ออิสราเอลหรือไม่ นะแล้วผมคิดว่ามุมมองของรัฐอาหรับในตะวันออกกลางเนี่ยจะแตกต่างออกไปรัฐอาหรับวันนี้เนี่ยไม่ได้มองว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคามสูงสุดเลย
ครับ
รัฐอาหรับที่ร่ำรวยน้ำมันต้องการเห็นเสถียรภาพ ใน อ่าวเปอร์เซียในประเทศในตะวันออกกลางเพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องของ vision ต่างๆเรื่องของ diversify economy เรื่องของการขับเคลื่อน ธุรกิจ ที่นอกเหนือจากเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
พึ่งพาน้ำมัน
เพราะฉะนั้น รัฐอาหรับเนี่ยจึงไม่ต้องการเห็น อเมริกาเข้ามาโจมตีอิหร่านซึ่งมันจะสร้างผลกระทบอะไรเยอะแยะมากมายนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจน่าจับตามองอย่างหนึ่งก็คือว่าสหรัฐอเมริกาจะใช้มุมมองด้านความมั่นคงของใครเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อน นโยบายหรือขับเคลื่อนการปฏิบัติของสหรัฐอเมริกาต่ออิหร่านนะจะเชื่อ
ครับ
มุมมองด้านความมั่นคงของอิสราเอล หรือว่าจะเชื่อมุมมองของพันธมิตรที่เป็นอาหรับ นะอันนี้เป็นเรื่องที่จับตาแล้วก็ ผมยังไม่มีคำตอบวันนี้นะฮะแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
สหรัฐอเมริกามีข้อจำกัดในการที่จะบุกเข้าไป โจมตีอิหร่านนะครับและอย่างที่ผมได้เรียน ไปเรียบร้อยแล้วสาเหตุที่สหรัฐอเมริกามีข้อจำกัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยนะ ผมคิดว่า วันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็คงยังไม่ตัดสินใจหรอกนะครับในการที่จะโจมตีโดยตรงในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาเมื่อวานเนี่ย นะฮะว่า สถานการณ์การชุมนุมประท้วงเนี่ย อิหร่านได้ควบคุม
แล้ว
100% ได้ควบคุมได้แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ก็หวังนะครับว่าเหตุการณ์ในอิหร่านจะคลี่คลายและมันจะไม่นำไปสู่สงครามใหญ่ที่มันจะสร้างผลกระทบร้ายแรง